สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนนะครับเนาะ เบิดทุกหมองทุกวันแล้วครับ พ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ด บ้วงหางหนูครับ ช่วงนี้ก็หนู ลงหากินข้าว ไฮ่นาแล้วครับเนาะเกี่ยวข้าวออกแล้ว หนูมันมักแล่นนำคลองครับช่วงนี้ สิมา พาพี่พาน้องมาเฮ็ดบ้วงหนูครับ เป็นบ้วงลวดนั่นล่ะ แต่อันเป็นบ้วงดีดครับดีดเขา นี่ครับ ลักษณะแบบนี้ครับบ้วง เวลาหนูเรียน เขาในบ่วงมันสิดีดปั๊บเขาครับ มันสิดีดเขาครับ มันสิดีดปุ๊บเขาเลย มาครับบัดนี้ผมสิพาทุกคนมาเฮ็ด ลองมือครับ แต่ว่าลวดผมสิใส่ลวด เป็นสายเบรกครับ สายเบรกสิฟันให้มัน กลมๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัดออกประมาณ คืบกว่าๆครับ มาครับมาลองลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ผมสิใส่เหล็กตัวน้อยๆเหล็ก ท่อนน้อยๆครับ ซุกเข้าไปในหูมันจะเป็นหูแล้วก็ ใส่ คีบหมุนครับ มันสิเป็นหูออกมาลักษณะแบบนี้ครับนี่หูน้อยๆนี่ เนาะครับเนาะ เอาทางนี้ครับซุบเข้า เอาหูน้อยๆครับ นี่ครับมันสิบ่ดีดแม่นบ่ครับมันสิออกมา มันสิออกมาข้างนอกบัดนี้ผมสิเฮ็ดให้มันดีดเข้าครับบัดนี้ เห็นบ่ครับ มันสิดีดเข้าเลยครับ เบิ่งครับเบิ่งไม้ครับ เดี๋ยวครับล้างหนึ่งครับ เนาะครับมันเป็น หมุนให้มันได้หู้น้อยๆซะมีนะครับน้อย จับทางนี้เข้ามาครับ ใส่ทางด้านนี้ครับ นี่มันสิบ่ดีดเข้าครับมันสิดีดออกนี่ครับ เห็นบ่ครับ เวลาถือหนูมันสิดีดเข้า บ่มีขาดครับนี่ลวดรุ่นนี่ ถืกหนูใหญ่บ่ขาดครับ มันจังสิบ่ขาดครับ คันใส่ลวดเส้นน้อยหลายมันขาดครับถืกหนูใหญ่ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอีก หลังหนึ่งครับ นี่นะครับเนาะ เฮ็ดท่อนน้อยๆนี่ เฮ็ดเข้ามาหากันครับ เฮ็ดให้มันเป็นหูครับหูน้อยๆ พอเป็นหูแล้วนะครับเนาะ เอาทางนี้ครับ เสียบใส่ทางนี้ นี่ครับเห็นบ่ สิเป็นมันสิดีดครับ ถืกหนูสิดีดเลย ปึ้งเลยครับ นะครับ เวลาหนูแล่นเข้าในบ่วงนี่มันสิดีดครับ ดีดเข้าเลย หนูแล่นเข้าในบ่วงนี่มันสิดีดเข้าเลยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่มีหลายขั้นตอนครับ พอเฮาเฮ็ดบ่วงแล้วแม่นบ่ครับ ก็สิหาเหลาหลัก เอาหลักเอาไม้ไผ่มาใส่ครับ ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเฮ็ดบ่วงซะก่อนครับ เดี๋ยวผมจังสิพาเอาเหลาไม้ไผ่มาใส่ครับ เป็นหลัก เฮ็ดนี่มานี่ก็หลายหลังแล้วครับนี่ ใกล้สิแล้วแล้วครับ นี่ครับเฮ็ดบ่วงลวดก็ได้หลายหลังแล้วครับนี่ มื้อนี้ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมสิไปหาไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ ยาวขนาดนี้ล่ะไม้ไผ่ มาเฮ็ดหลักครับ อ๋อครับบัดนี้ พอดีผมไปหาลักมาได้ ไม้ไผ่ครับ สิมาใส่ลวดนี่แหละ เฮ็ดลักใส่ลวดครับ ไม้ไผ่แต่ว่าไม้ไผ่ให้ขังขอนะครับเด้อให้ตันคอครับนี่ ให้ตันคอด้านหนึงครับ ตันคอทั้งหนึ่ง ด้วยประมาณจำนี้ แล้ววันนี้ผมสิบอก วิธี เอาลวด ใส่นะครับเนาะเอาลวดเขา ผมสิพา ครับพาช่วง พาแล้วก็เอาลวดเสียบลงไปครับ ครับพอดีผมพาเป็นร่องเป็นร่องครับ เป็นร่องนี่ เอาลวดเสียบเข้าไปครับมันจะลักษณะแบบนี้ครับลวด เส้นตรงครับ ออกสอดมานี่ หมุนครับอันนี้บิดครับอันนี้บิดลวดเข้ามา บิดลวดให้เป็นกลมๆไว้ครับ ให้มันตัน กลมๆใหญ่จังหน่อย ตันเข้ามาดึงเข้ามาครับ นี่มันสิอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้เลยครับบ่มีหลุดครับ ได้แล้วครับนี่ครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งอีก อาจจะเบิ่งบ่ทันเข้าใจนะครับเนาะ ผมสิพาไม้ให้เป็นร่องเป็นร่องกลางครับนี่ ไม้ไผ่ให้เป็นร่องกลาง ให้เป็นหูให้มันสอดมาทั้งสองด้านครับด้านนี้ คือลักษณะแบบนี้ครับ บิดครับเอาไม้ยาวๆเล็กหน่อย ส่วนนี้ดึงออกมาครับน้อยหนึ่ง ยาวครับบิดครับ หมุนครับ หมุนลวดให้เป็นวงกลมนะครับนี่ ทางด้านหลังของมันให้เป็นวงกลมยังไงแน่หน่อยครับหมุน เป็นวงกลม ดึงเข้ามาครับมัน ดึงให้มันติดกับไม้ตัวนี้เลย มันจะสามารถหมุนรอบได้ครับ บ่วงเขาสิหมุนรอบได้ ประมาณนี้แหละครับเวลาห่างหนูจะอยู่ประมาณนี้นะครับบ่วง เวลาหนูแล่นต่ำเขาในบ่วงมันจะดีดปึ้งเขาเลยครับ ดีดเขาเลยครับ ถ้าถูกใจ คลิปผมเฮ็ดบ้วงหนูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณเบิดทุกหม่องทุกบ่อนก็แล้วครับ สำหรับคลิปที่ผ่านมา ก็ ขอบคุณคือเก่าครับเบิดทุกหม่องทุกบ่อน ก็ติดตามผมเปิ้ลคนบ้านเฮานี่นะครับไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ